ครับวันนี้พามาชมนะครับ วัด หลวงปู่สวงนะครับนี่ มรดกล้ำค่าต่อสาธารณชนนะครับวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกสามนะครับ นะครับ มีหลายชาตินะครับเนี่ยประมาณสิบนะ ครับพามาดูนะครับ อันนี้ครับเป็นวัดของหลวงปู่นะครับนี่ นะ วัดไพรพัฒนานะครับ จะมีนะครับ รูปไก่นะฮะ รูปไก่รูปว่าวนะครับเป็นสัญลักษณ์ นะครับของหลวงปู่นะครับ ดูนะครับนี่ <coughs> อันนี้ทางขึ้นนะครับเนี่ย ทางขึ้นด้าน ทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีทางขึ้นหลายทางนะครับ อ่านี่ ก็ทำมานี่ก็เป็นสัญลักษณ์เลยนะฮะ ไก่ กับว่าวนะครับ โอเคนะครับผม นะ อำเภอนะครับ ภูสิงห์นะครับ นะ ตำบล นะครับไพรพัฒนานะ อำเภอภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมใครจะมา ชมก็ มาได้นะครับ ลงอ่า อะไร จี พี เอส มาได้นะครับปักหมุดได้เลยนะฮะ นะครับ ดูไก่ใกล้ๆนะครับ มีแต่ ตัวสวยๆนะครับไก่เงินไก่ทองนะครับเนี่ย มีว่าวด้วยนะครับ เอานะ สวยๆนะครับ นะเป็น นะเป็น คล้ายๆนะครับ แบบ เขมรนะครับ อยู่ เรียบชายแดนนะฮะ นะครับนะ ยอดนะเจดีย์สวยนะครับผม ครับก็เก็บมาฝากนะครับสวยๆงามๆนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ